สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับพบกันในคืนวันอาทิตย์นะครับผมเนี่ยที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับคุณผู้ชมเมื่อคืนครับเอเวอร์ตันนะครับผมเนี่ยก็จับมือกันไปนะครับผมเนี่ยแต่ทางด้านของหอยเชลโอตาเตะหรือเชลซีนี่แหละครับคุณผู้ชมโอ้โหเกือบจะอร่อยแล้วนะครับผมนะนาทีบุญทำพิษครับคุณผู้ชมครับนะทำให้จับมือกันไปนะครับผมนะสำหรับรายการหอยเชลล์โอตาเตะก็พับป่าครับผมในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเจเด็ดนะครับผมนะก็มีข้าวผัดจานแก้ถึงสองเมนูด้วยกันนะครับผมนะฮะส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมนะอยากจะเข้ามาติดตามมากกว่านะช่องครับคุณผู้ชมครับนะอยากจะเข้าไปอร่อยในร้านอาหารของเจเด็ดมือทองไม่ยากครับดูทางเข้าที่หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับเมนูแรกในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับลาลิก้าสเปนในรอบหนึ่งทุ่มนะครับผมนะฮะต้องบอกเลยนะครับผมนะว่ามาค่อนข้างที่จะไวมากครับผมนะฮะในส่วนของเชลตาบิโก้นะครับผมนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของคิโรนาครับในสถิติในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมต้องบอกตรงนี้นะครับผมนะฮะว่าจับมือกันมานะครับผมนะฮะก็ไม่มีใครน้อยหน้ากันเลยนะครับผมนะฮะแต่ฟอร์มล่าสุดครับคุณผู้ชมครับนะทางด้านของเชลตาบิโก้เนี่ยนะครับผมนะเสมอมาสามรอบติดเลยนะครับผมนะมีสะดุดให้แก่เกตาเฟ่นะครับผมนะเพียงแค่รายการเดียวนะครับผมนะในนัดเปิดฤดูกาลครับส่วนในด้านของคิโรนาช่วงนี้ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าออกทะเลเป็นอย่างมากนะครับผมนะสำหรับฟอร์มของเขานะครับเพราะว่าสี่เกมล่าสุดของเขาเนี่ยนะครับสะดุดมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงปรีซีซั่นนะครับผมนะฮะหรือแม้แต่ในลีกของตัวเองเนี่ยผมนะที่เปิดมาสามรอบล่าสุดครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของเจเดมือทองในค่ำคืนนี้นะครับผมนะสำหรับเมนูแรกนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับผมนะกระแสเปิดมาดีครับคุณผู้ชมครับนะเชลตาบิโก้วันนี้ในบ้านอร่อยครับส่วนรอบดึกของเราครับคุณผู้ชมครับนะก็ไม่พ้นลาลิก้าสเปนนะครับผมนะในรอบตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับคุณผู้ชมครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของบาเลนเซียครับสองทีมนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะต้องบอกเลยนะ <laughs> ว่าบาร์ซ่านะครับผมนะเปิดแรงจริงๆนะครับผมนะฮะสถิตินะครับผมในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับรายการถ้วยของสเปนนะครับผมนะบาร์เซโลนาเนี่ยอร่อยจากบาเลนเซียไปครับคุณผู้ชมครับนะฮะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ค่อนข้างที่จะโอ้โหขาดแบบสุดๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ในลีกครับคุณผู้ชมครับในบ้านของบาร์เซโลนาก็อร่อยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับฟอร์มล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับผมนะมีการเสมอกับทางด้านของราโยบาเยกาโนนะครับผมนะฮะมานัดล่าสุดก่อนที่จะพักเบรกทีมชาตินะครับผมนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมนะฮะได้ชัยจากเรบันเต้นะครับผมนะจากมายอร์กาแล้วก็ในช่วงปรีซีซั่นนะครับผมนะก็อร่อยมาโดยตลอดนะครับตัดภาพครับคุณผู้ชมครับนะมาทางด้านของทีมเยือนอย่างบาเลนเซียครับคุณผู้ชมครับล่าสุดอร่อยกับเกตาเฟ่มานะครับในบ้านของตัวเองครับผมนะฮะแล้วก็ไปสะดุดให้กับโอซาซูน่าครับคุณผู้ชมครับนะจับมือกับทางด้านของเรอัลโซซิดัด ทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับวันนี้เปิดมานะครับผมนะฮะบาร์ซ่าในบ้านค่อนข้างจะแรงครับจากสถิติในการเจอกันมาขาดแทบจะทุกรอบครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ในเรื่องของศักยภาพนะครับผมนะฮะตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับผมนะทางด้านของบาร์เซโลนายังค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเยอะอยู่พอสมควรครับค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะมองหน้าบ้านบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มครับผมนะขอให้อร่อยอร่อยครับสองเมนูนะครับผมนะเป็นข้าวผัดจานแก้ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะก็ไปมองหน้าบ้านนะครับ